กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับเจ้าตัว EF 494T นะครับตัว 49 แรงม้าจากทาง yanmar นะครับ เราพามาชมรอบๆคันกันนะครับ ยางยังใหม่อยู่นะครับคันนี้ ใหม่ทุกอย่างเลยครับอันนี้เพราะว่า วิ่งยังไม่ถึง1,000 ชั่วโมงเลยครับนี่ ด้านล่างเนาะ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ นี่ด้านหลัง ที่นั่งคนขับนะครับ หลังคานะครับ ไม่มีแตกนะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชม การขับขี่กันนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ยกลอยนะครับอันนี้ใบระบบไฮดรอลิกใบดันไม่มีปัญหาครับ พร้อมใช้งานนะคันนี้วิ่งไม่ถึง1,000 ชั่วโมง นี่ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับตรงผานหลัง ยกขึ้นยกลงปกตินะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็ในส่วนของเพลา PTO นะครับนี่หมุนได้ปกตินะครับทำงานได้ปกติ เรามาชมการขับขี่กันนะครับ ตัวนี้ครับ49แรงนะครับขับง่ายนะครับ เครื่องยนต์ก็ ถือว่าอยู่กลางๆนะก็งานไร่งานนาก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะรถค่อนข้างใหญ่ ตัวรถค่อนข้างใหญ่ขับง่ายนะครับตัว EF นี่เดินรอบเบานะครับ เดินรอบต่ำๆ นะลูกค้าสนใจนะครับมาลองมาดูได้นะครับ ดูไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะขอแค่มาดูก่อน พอร้านของเรานะครับ มีรถให้ท่านเลือกเยอะแยะนะครับนี่ถอยเดินหน้าถอยหลังครับไม่มีปัญหา ระบบเบรกก็ใช้ได้นะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยวิ่งยังไม่ถึง1,000 ชั่วโมงเลยครับคันนี้ ซื้อไปก็แถมใบดันนะครับผานพรวนเนาะ ใบดันผานพรวนนี่แถมให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ service ในการดูแล ตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึมนะครับ EF 494T นะครับ49แรงม้านะครับตัวนี้นะครับราคา แล้วก็เลขไมล์นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่708ชั่วโมงนะครับนะไม่ถึง 1,000 เนาะราคาเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ465,000 บาทและเข้าอันนี้เข้าสินเชื่อได้เนาะคันนี้ เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็แถมใบดันหน้าผานพรวนนะ service ตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึม แล้วก็ลูกค้าสามารถมาลองรถได้นะครับ มาดูรถมาลองรถได้ ร้านของเราตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับนะอยู่โคราชเนาะติดกับถนนมิตรภาพนะครับ นี่มีป้ายใหญ่ๆนะครับขับผ่านไปผ่านมานะครับ แวะเข้ามาดูมาชมได้นะครับ ลองขับก็ได้นะลองไถเนี่ยเรามีพื้นที่ให้ไถด้านหลังนะครับ มาลองได้หมดนะครับ รถคันนี้วิ่งไม่ถึง1,000 ชั่วโมงนะครับนะถ้าอยู่ ใกล้ๆนะครับมาแวะมาดูได้นะครับมาประกอบการตัดสินใจเนาะวิ่งยังไม่ถึง1,000 ชั่วโมงเลย โอเคครับยังไงก็ ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ